1800
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็วันนี้มีอัปเดตนะ ผมกำลังอัปเดตอยู่เพิ่งเสร็จก็มีคุณแก้มทักมาบอกว่า วันนี้ลูกอมดาวเข้านะ ผมยังอยู่ที่ทำงานตอนคุณแก้มทักมานะ <laughs> โอเคแล้วรีบเข้าไปดูดีกว่ามีอัปเดตอะไรเอ่ย29 บาทได้ 1,000 นะผม เดี๋ยวไว้ก่อน ไม่แน่ถ้าเกิดมันขาดอาจจะโดน <laughs> จะดูว่ามีตัวอะไรมั่งนะ โอเคเราควรไปดูที่ตรงไหนกันก่อนดีกุญแจ เฮ้ย สามารถรับสูงสุด10,000ลูกอมดาวแสดงว่าให้สุ่มหาในนี้ใช่ไหมครับลูกอมดาวเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นอีเวนต์สุ่มนะเดี๋ยวดูอัปเดต ประกาศ เทศกาลลูกอมดาวนะครับผมก็ร้านค้าลูกอมดาวอัญมณี ค่าสถานะบวก8ทุกอย่างนะครับผม100,000ลูกอมดาว 7K อัญมณีเพิ่มทุกค่าสถานะบวก6-7 หมื่นนะครับผมมีแค่60,000กว่านะ คาเลนนะครับผม80,000ชาละวันโหไม่พอนะครับ ลิลินที่ถูกโปก60,000พออุปกรณ์เขียนแบบ กับดักสปายแกนแม่เหล็ก กักกัน40,000อันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวไปอ่านความสามารถก่อนนะครับผมแสงเกียรติยศนะครับผม แสงเกียรติยศไม่บอกว่าอะไรนะ ชิโร่ เมอร์คิวรีไวท์จอนแพ็กสุดกิจนะครับผมลูลูอุ้ย ควีนอ๋อแพ็กสุ่มได้มีเปอร์เซ็นต์สุ่มได้นะครับผมก็มีควีนวีฮยอง วาย ต่างๆนานาก็มาชมกันเองดีกว่าผมเราไปดูวิธีหากันก่อน กิจกรรมมีไหมเอ่ยโห โอ้โห <laughs> คือว่าจะแจกแต่ลูกอมดาวล้วนๆเลยนะ ก็นี่คือรวมแล้วที่ผมมีนะครับผม 66,900 นะแล้วคนไปดูที่ร้านค้าใช่ไหม โอเคลูกอมดาวเลย นี่นะครับผมอัญมณีเพิ่มค่าสถานะ100,000จริงๆเราเก็บไปเรื่อยๆนะน่าจะอยู่ยาวนะไอ้พวกเนี้ย แล้วก็โอ้โห 80,000 70,000 60,000นะครับผมเจ้านี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส 20% อัปเกรดแลนด์มาร์คและย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ ลุลูเบลรักสิ่งนี้ฮะ <laughs> ผมพูดเลยลุลูเบลรักสิ่งนี้แล้วก็มีเจ้านี้ด้วยไอ้นี่ผมก็อยากได้เมื่อจบ turn 18% โอกาสติดตั้งนะผมเมื่อตกพื้นที่ออกพลังภาพ 70% ยกเว้นค่าผ่านทางและว่า 9.2 2 ครั้งนะ คือสองอันนี้โดนจัดเลยทุกคน สองนี้โดนมากลูลูเบลผมอยากได้จากอันนี้เมื่อก่อสร้างโอกาส 20 ก็แลนด์มาร์คระยะหัวมุม โอ้โหถ้าเกิด โคตรน่าโดนเลยว่ะ <laughs> เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือที่ก่อสร้างโดยตรงก็จะดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องและขังคุกนะครับผม ช่องหน้าหลังและขังคุกอย่างนั้นน่ะเหรอ อันนี้ยังอันนั้นยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะพวกนี้ 35,000 35,000 มี100ด้วย โอกาสรับแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับผมครั้งละ100นะ แลกเปลี่ยนจำนวนจำกัด1ครั้งแล้วเดี๋ยวเปิดดูนะสักครู่หนึ่งผมดูของทั้งหมดก่อน 3,000 ได้อะไรเอ่ย อันนี้คือเหมือนเดิมอ่ะเทมจำกัดนะผมก็คือเติมนั่นเอง ที่คุ้มสุดก็คงจะเป็น29 บาทได้ 1,000 เพชรน่ะนั่นคุ้มสุดนะครับผม แต่ตอนนี้ผมต้องคิดก่อนถึงความจำเป็นว่าเราจะเอาอะไรกันดีนะครับผม เนี่ยระหว่าง2อย่างเนี้ย คือถ้าผมเอาอันเนี้ยคือเราสามารถไป combo กับแกนแม่เหล็กมุมได้เลยนะ แต่คืออันนี้ก็อยากได้แต่มี jetpack อยู่แล้วอันนี้น่าจะ ได้น่าจะโดนเหมือนกันทั้งคู่นะ ถ้าโดน2อันนี้โอ้โหมันไม่พอแน่ผมได้แค่อย่างเดียวนะ โอ้ยมันจะขึ้นมาเสนออะไรตั้งหนาว29 บาท <laughs> เราไปดูในกระเป๋ากันนะครับว่าเขาแจกอะไรมาบ้างเอ่ย ก็ รับทั้งหมดเลยกันดูได้กี่ลูกอมดาว ได้มา200เองแฮะ ไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราต้องสุ่มว่า ผมคงต้องเก็บเพชรตามคำพูดไว้ก่อนนะผมบอกว่าจะเก็บไว้ครบ 20,000 นะครับผมอีเวนต์นี้คงจะไม่ได้สุ่ม50ให้ดูนะ ให้ดูไม่ใช่ให้ดู <laughs> อาจจะมาสุ่มกุญแจให้ดูแทนนะครับผมอุ้ย น่าจะมาดีนะครับผมน่าจะลูกอมดาวอุ้ยดูดิ70ครั้งละ100คุ้มไหมผมว่าโอเคเลยนะ70 100 70 100 70 100โอเค เพชร 30,000อันนี้ไม่โอเคละไม่โอเคละเลข3ครั้งนะผมตัวสุ่มพรีเมียมโอเค โอ้โหเริ่มไม่ใช่ละ โอ้โห โอเคไม่ได้วันเดี๋ยวเรากดดูได้อีกตอนเท่าไหร่เอ่ย ได้อีก340นะครับผม เอาไงดีวะโนบเอาไงดีวะถ้าเกิดผมมีไอ้ปันสร้างแล้วไปมุมอ่ะรูๆผมมันจะก็ จัดเลยนะผมก็มีตรงนี้มาใหม่ด้วยนะ login 1ครั้งนะผมเล่นแผนที่ แลน <laughs> login และลูกอมดาว50 50 50 50 50แล้วก็รูเล็ตลูกอมดาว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 ยันลูกอมดาวสุดท้ายนะครับสูงสุดได้500นะครับสุดท้ายก็รวมๆน่าจะได้1,000 กว่านะ ก็ตีไปเลยอีก1,000 กว่านั่นแหละ เหลือเล่นโบนัสรายวัน ขอกดสักครู่ เฮ้ยมีเพชรด้วย กี่เพชรเอ่ย10เพชรอย่างนั้นน่ะละไปเปิดหาเพชร โอ้โหไม่ออกเอ้าเศร้าไม่เป็นไรเอานี้แทน จะแลกเลยไหมเอ่ยนบเอาไงดี คือผมขออนุญาต ยังไม่แลกนะครับผมว่าผมขอตัดสินใจก่อนนะ คือผมยังไม่รู้ว่าจะเอาแปนเด้งดีหรือ จะเอาไอ้นั่นดีอ่ะแต่ใจผมอยากได้นั่นแล้วอ่ะ มาดูรูเล็ตกันนะครับผมต่ำสุด30นะครับผมโอเคระหว่าง30ไป <laughs> ตึ๊ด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 เรียบร้อย ก็บอกให้30ไปเลยจบๆจะมาไอ้นี่ทำไมนะ ไหนมีใครได้มากกว่านี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมสำหรับอีเวนต์ลูกอมดาววันนี้ก็ อีเวนต์นี้คงไม่มีใครเสียใจหรอกนะเพราะว่าคงได้กันชัวร์ๆการันตีอยู่แล้ว ใครมีถึง100,000ลูกอมดาวก็คงจัดบวก8ไปเนาะ ก็ไปพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชม ไปแล้วบ๊ายบาย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิว่าขอบใจบายรักนะ